เจ๊ครับ ผมมาสมัครงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่าๆนะ จะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาลองทำดู ให้ทดลองงาน3 วันนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้า10 ลัง
ครับเจ๊
ครับ
โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลัง กินน้ำก่อนแป๊บหนึ่งหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่ อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
ผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มีจีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ อยู่ในกระเป๋า
นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู กรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิจีน อย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
กินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพัท
อร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะ บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้น หลายเรื่องแล้วนะ อย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
สวัสดีครับท่านประธาน ผมชื่อเต๋าครับ มาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวน่ะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงาน ผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีนพานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับขอบคุณครับท่านประธาน
หยุดยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิ เอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ย หาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับ ครับท่านประธาน สวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉันเธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไงเธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนูผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทินพี่มิทินไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องซันนายเต๋า
กระเป๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทินดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธานผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทินต้องไล่ในเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธานผมจะปรับตัวใหม่ครับผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทิน ข่าวออกจะดังขนาดนั้นแล้วเราจะเปิดร้านต่อได้ยังไงแต่ถ้าเราไม่เปิดร้านต่อเราก็จะอดตายเงินก็ไม่มีหนี้ก็ยังไม่จ่ายนางชมพู่ก็จะมายึดร้านฉัน ทำไงดี
แม่ค้าคะกาเนเย่ไมเซล่าขวดสีชมพูเหมาะกับผิวแบบไหนคะ
เออ เหมาะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ใช่เจนิวที่เป็นข่าวลวงโลกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะคุณจำคนผิดแล้วค่ะ
เออฉันคงจำคนผิดจริงๆนั่นแหละข่าวดังลวงโลกขนาดนั้นคงไม่มีหน้ามานั่งขายของแบบนี้หรอก
สวัสดีครับ ใช่ร้านเจนิวไหมครับ
คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตำรวจ
ทางเราได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าเจนิวมีการหลอกลวงเงินประชาชนรวมความเสียหายประมาณ1 ล้านบาทจึงได้มีการออกหมายเรียกให้เจนิวไปสอบปากคำที่โรงพักครับ
ฉันไม่ใช่เจนิวนะฉันเป็นแค่พนักงานเจนิวไปต่างประเทศ
นี่แหละค่ะเจนิวลวงโลกตัวจริงเสียงจริง
ยายชมพู่ ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจฉันไม่ใช่เจนิวคุณอย่าไปเชื่อมันนะคะ
เลิกโกหกได้แล้วยังไงเธอก็ไม่รอดจับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะออกไปไม่ฉันไม่ไปปล่อยฉันปล่อยฉันนะฉันไม่ไปฉัน
อย่าขัดขืนเจ้าหน้าที่พนักงานครับ ขอความร่วมมือด้วย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ทำอะไรผิด
เอากุญแจร้านมาต่อไปร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
อะไรนะไม่จริง ไม่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นี่แหละผลกรรมสำหรับคนที่อยากรวยทางลัด
พี่แม่สั่งน้ำให้เนี่ยหิวน้ำอยากกินน้ำเย็นๆ
ฮะ มันหาแม่ก็หน้าดำสิลูก
เกดใส่งาน ตากแดดซุมือเลย
เอา มาร์กหน้าแตงกวาไปใส่ได้แม่สิซื้อให้ใส่ดีก็อย่างนี้เด้มาร์กหน้าของเบบี้ไบท่านตากแดดมาหลายๆนี่ใส่เลยมันสิซอยปลอบประโลมผิว
เป็นแต่ใส่ได้เหรอแม่
บ่ได้รับแบบนี้เจนี่ถึงสิมาใส่เฮาทำงานถึงสิมาใส่เฮาไปตัวคนนี่แบบนี้บ่ได้แล้ว
ใจเฮ็ดจังไดล่ะแม่
ต้องจัดการ
วันนี้ให้ยายพรแกล้งเป็นลมในร้านดีกว่า
เจ๊คะพี่กับมิทีนจะลาออกจะไปกรีดยางที่บ้าน
ลาออกไม่ได้ตอนนี้คนกำลังสงสารกำลังโอนเงินมาช่วยเหลือตั้งเยอะจะลาออกได้ยังไง
เจ๊สร้างเรื่องว่าพี่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียวพี่ไม่อยากเป็นเครื่องมือให้เจ๊โกหกใครอีกแล้ว
เจ๊ไม่ให้ออก
ถ้าไม่ให้ออกเจ๊เตรียมตัวโดนแฉได้เลย
คิดจะแฉฉันเหรอ ก่อนที่จะแฉฉันอะหาโทรศัพท์ที่มันกล้องชัดกว่านี้หน่อยได้ไหม ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็อย่าคิดที่จะหักหลังฉัน เพราะถ้าโดนแฉขึ้นมา พวกเธอสองแม่ลูกก็มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
เจ๊กลับก่อนนะคะ เลิกงานแล้ว
เดี๋ยว เย็นนี้อย่าลืมถ่ายตอนกินข้าวกับน้ำปลาส่งมาให้เจด้วยนะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย เจ๊ลวงโลก นี่มันเรานี่
ไปลงไปทำงานมื้อแรกเลยแม่จะมาหับเด้อ
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ว่าแต่เมื่อกี้ใครมาส่งเธอหรอ
แม่ผมครับ วันนี้ผมจัดสวนเลยไหมครับ
ว่าแต่แม่เธอทำงานอะไรหรอ
กรีดยางอยู่บ้านครับ
แม่เธอสนใจมารับจ็อบทำงานบ้านที่บ้านเจ๊ไหม ป้าพรเป็นแม่ของมิตรทีนนะคะ ตอนนี้ป้าพรกำลังตกงาน เจ๊นะก็เป็นคนใจบุญขี้สงสารค่ะ เห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยให้มาทำงานด้วยกัน นี่นะคะ ของขวัญที่ทุกคนส่งมาเจ๊จะให้ป้าพรทุกบาทเลย ถือว่าช่วยเหลือป้าพรด้วยกันนะคะ ว้า ได้ของขวัญเยอะมากเลย นี่แหละคนเราอะขี้สงสาร
โอ้โห เซรั่มลดฝ้าดรพงษ์น่าใช้จัง แต่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อะไรตก
พี่ทำเซรั่มตกค่ะเจ๊แตกเลย ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
แตก วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ จะทำยังไงถ้าพนักงานในร้านทำสินค้าตกแตก ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะหักเงินใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจ๊ไม่ค่ะ เพราะว่าเจ๊เป็นคนขี้สงสาร ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่พร ใครที่อยากปลอบใจพี่พรนะคะ ก็ส่งของขวัญมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่าแรงวิธี350 ส่วนของพี่พรนิวหักที่ทำเซรั่มแตกนะคะ
ไหนบอกว่าเจ๊ไม่หักไงคะ
ไม่หักได้ยังไงของซื้อของขายที่จริงมา399 นะเจ๊ลดให้
เออ แล้วเงินของขวัญที่เจ๊บอกว่าจะให้ล่ะคะ
มันจ่ายเดือนละครั้งน่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรวบรวมให้ทีเดียวละกัน
ค่ะ ไปมิทีนกลับบ้าน
ผมเห็นป้ายรับสมัครคนสวนครับ
ใช่จ้ะพอดีหลังบ้านเจ๊อะรกมากเลย น่าจะมีงูอยู่ประมาณ10 ตัวแล้วตอนเนี้ย
งูมีพิษไหมครับเจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้ก็จะให้เธอไปดูนี่แหละ งั้นเอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเลยละกันนะ
ขอบคุณครับเจ๊
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
FC ของเจนิวทุกคน พอดีเจ๊อะเห็นเขาเดินอยู่ข้างทางนะคะ แล้วน้องเขาน่าสงสารมาก เจ๊ก็เลยชวนน้องมาทำงานด้วยกัน ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะอัพลงโซเชียล
โอ้ทำไมรกจัง น่าจะมีงูนะมั้งนี่
ร้อนจัง สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคน เจ๊ก็ซื้อข้าวแล้วก็น้ำหวานมาให้น้องมิทีนนะคะ เพราะว่าเห็นน้องอะถากหญ้าตากแดดคงจะเหนื่อยน่าดู เจ๊ยิ่งเป็นคนขี้สงสารซะด้วยสิ ขยันแบบเนี้ยเจ๊ว่าจะให้ค่าแรงสัก1,000ทุกคนว่าน้อยไปไหมอะ
โอ้1,000เลยเหรอ
โอเค อัพโซเชียล เจ๊นิวคนดีคนเดิม อ่ะ มิทีน
ขอบคุณครับเจ๊ ผมกลับก่อนนะครับเจ๊
นี่จ้ะ250
ไม่ใช่1,000เหรอครับเจ๊
บ้าเหรอนั่นฉันถ่ายอัพโซเชียลเฉยๆ ใครจะมาจ้างวันละพันเธอบ้าหรือเปล่า
ผมได้250เองเหรอครับ
เจ๊ให้วันละ350ก็หักค่าข้าวค่าน้ำเธอตอนเที่ยงนั่นไงที่เจ๊ซื้อให้อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ฟรีเหรอครับ
จะบ้าเหรอ เธอนี่ก็คิดได้ยังไง ที่จริงนะมัน120เลยนะค่าข้าวค่าน้ำอ่ะ แต่ว่าเจ๊ลดให้เหลือ100
ขอบคุณครับ
แบมแบมสงสัยคืนนี้ลูกต้องมาลอยกระทงคนเดียวแล้วล่ะ
เอ้าทำไมล่ะแม่
แม่มีธุระด่วนน่ะอะอย่าลืมทาเจลส้มนามินะ ผิวจะได้ออร่าเหมือนพระจันทร์เต็มดวงไง
ลอยกระทงคนเดียวแบบนี้หนูก็เหงาแย่สิ
ทำอย่างไรถึงจะได้ลอยกระทงกับสาวงามผู้นี้ เมื่อไรสาวงามซื่อแบมจะมาไหม เฮ้ยนั่นไงเอาจอกไปสภาพนี้ไม่ได้ สวัสดีครับแบม
อุ๊ย คุณเป็นใคร ทำไมคุณรู้จักชื่อฉัน
ผมเป็นคนที่เฝ้ารอคุณมานานแสนนาน ผมซื่อมิทีนนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณมิทีน
คืนนี้คุณมีคู่ลอยกระทงยังครับ
ยังค่ะ
ถ้าผมจะไปลอยกระทงกับคุณนะจะรังเกียจไหมครับ
ยินดีค่ะ
มาครับผมถือถ้วยครับอุ้ย
คุณมิทีน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผิวของคุณนุ่มนวลราวกับปุยนุ่นผมได้สัมผัสจะแทบจะหยุดหายใจ โอ้ยโอ้ย
คุณมิทีน คุณเป็นอะไรอีกคะ
ผิวของคุณใสมากพอโดนแสงจันทร์สาดสะท้อนลงมา มันออร่าจนผมแสบตาเลย
<laughs> คุณนี่เวอร์จังเลยนะคะ
คนสวย แบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยเหรอครับ
เปล่าหรอกค่ะ ที่ผิวฉันดีเพราะฉันใช้เจลส้มวิซีนามิ เคล็ดลับผิวใสออร่าฉ่ำน้ำของแบม เนื้อเจลใสไม่เหนียวเหนอะหนะทาได้ทั้งผิวหน้าผิวตัว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ
ผมขอลองทาได้ไหมครับ
ได้สิคะ
โอ้ รู้สึกผิวเด้งดึงสำน้ำขึ้นเลย
คุณมิทีนคะ ลอยกระทงเสร็จเราไปกินข้าวกันไหมคะ
คือผมมีเวลาถึงเที่ยงคืนครับ
อ๋อเหรอคะ เสียดายจัง อธิษฐานด้วยกันนะคะ
โอ้ย
คุณมิทิน คุณเป็นอะไรอีกคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
5 ทุ่ม 57 นาทีค่ะ
ฮะ ผมไปก่อนนะ ผมมีธุระด่วน โอ้
คุณมิทินคะ คุณมิทิน คุณมิทินคะเฮ้ยทรงนี้เจ้าชู้แน่นอน สงสัยจะสับรางไม่ทัน
โอ้ย ปวดหัว เสียดายจัง อดลอยกระทงกับแบมเลย ผมจะทาเจลส้มวิตซีนามิ เวลาที่คิดถึงคุณ